ผมนีโตะเองครับ วันนี้คอสเพลย์เป็นเด็ก เด็กเวง นี่เป็นไง ชุดสวยไหม อันนี้คือชุดของอาเนียในเรื่อง Spy Family นะครับ เป็นครั้งแรกที่ใส่วิกสีชมพู เป็นไง เข้าไหมครับ สีชมพูเข้ากับผมไหมครับ ข้อดีของการคอตัวนี้ก็ดีอย่างหนึ่งครับ เพราะว่าเป็นเด็ก เด็กก็ไม่ต้องแบบว่า ไม่ต้องใส่อะไรข้างใน ไอ้นี่ก็ติดจังเลยเนี่ย <laughs> แล้ววันนี้คอนเทนต์ของเราก็คือ มาอีกแล้วครับเหยือกแค่เพียงอยากขอพื้นที่เล็กๆให้ยังเป็นเด็กอยู่ได้ไหม นิโตะก็ยังอยากเป็นเด็กอยู่นะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเราจะกินเหยือกกับ เบียร์เด็กชินจัง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอาเป็นว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่นิโตะ Channel นะครับ มาแล้ว เบียร์เด็กชินจังทั้งหมดสิบซองนะครับ เย้ มันสามารถผสมเข้ากับน้ำใส่น้ำเข้าไปในแก้วหนึ่งร้อยมิลแล้วก็ใส่ตัวเบียร์เด็กชินจังลงไปมันก็จะพอดีฟูพอดีแบบนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เราเตรียมเหยือกมาเราจะใส่ประมาณหนึ่งลิตรเนาะโอเคเรามาเปิดซองกันดีกว่า ได้ข่าวว่าไอเบียร์เด็กชินจังเนี่ยมันมีแถมของแถมเป็นของเล่นอะไรสักอย่างด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเปิดดูกันว่ามีอะไรข้างในบ้างนะครับเอ้ยมันแกะง่ายกว่าที่คิด แวบ ข้างในก็จะมี เอิ่มมีแก้ว มีแก้วแถมมาคือแบบเฮ้ย ขนาดมันเล็กกว่ากันมากเลยอะครับเนี่ย นี่แก้วขนาดประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลลิลิตร เอ๊ะอะไรวะหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับนี่มีมีขีดให้เราใส่ด้วยก็คือต้องใส่ประมาณนี้นะน้ำแล้วก็เบียร์ประมาณนี้ผมคิดว่าถ้าเรากินเบียร์ผู้ใหญ่ มันจะมีแอลกอฮอล์อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ บ้างแล้วก็ก็มีโอกาสเมาได้แต่ว่าอันนี้มันเบียร์เด็กอ่ะมันมีแอลกอฮอล์ไม่ถึง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า มันไม่มีแอลกอฮอล์เลยมากกว่าแล้วทีนี้ถ้าเรากินเยอะแล้วมันจะเมาไหมนะจริงๆมันก็คงไม่เมาหรอกตามหลักทฤษฎีแล้วแต่ในเชิงปฏิบัตินั้นเราต้องมา ทำอ๋อ เราต้องมาลองทำกันดูตามสไตล์ยูทูบเบอร์นะครับกิ้งกิ้งกิ้ง เปิดซองอื่นดูบ้าง เอิ่มเหมือนกันเดะเลย <laughs> อ๋อรู้แล้วทำไมแก้วมันไม่เหมือนกันนะครับแก้วแต่ละลายไม่เหมือนกันอันนี้ก็คือลายชินจังมีชิโร่ขี่หลังอยู่นะครับส่วนอันนี้ชินจังกำลังตีลังกานะครับอ่ะเปิดซองที่สามนะดูนี้เราจะได้แก้วลายอะไรไอชิปเหมือนเดิมอ่ะ ชินจังตีลังกาหกคเมนะครับ ต่อไปเลยแล้วกันฮึบ เฮ้ย มันมีสองลายหรือไงเนี่ย ได้ชิโร่ขี่หลังนะครับ เฮ้ยชิบเฮ้ย นี่ลายใหม่ เป็นคุณหมูนะครับ คุณหมูมันน่าจะอยู่ในการ์ตูนที่ชินจังชอบดูปะเอ๊ะชินจังชอบดูหน้ากากแอคชั่นไม่ชอบไม่รู้คุณหมูมาจากไหนเหมือนกันนะครับ อันที่หก ก็หมูอีกแล้วนะ ไม่มีลายอื่นเลยเหรอ ขอดูลายอื่นมาไม่มีมิซากะ เอ้ยอะไรวะมิซาเอะเหรอ อันนี้ เอ้ย อันนี้ใหม่เป็นพรีเมียมเน่เป็นลายใหม่นะคะ เป็นชิโร่ ที่ยืนเท่อยู่แล้วชินจังกำลังแบบว่า
Two thousand years later.
ตัวผงเบียร์ที่ใส่เหยือกใหญ่ก่อน อ่า อยู่ด้วยกัน ลายเดียวกันอยู่ด้วยกันนะ เรียงเรียบร้อยแล้ว อาจจะไม่พอเฟรมเท่าไหร่ แต่ก็นะ นี่ นี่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  อันนี้ก็คือได้ยากที่สุดนะ ได้มาอันเดียวหนึ่งในสิบเลยนะครับ โอกาสได้ นอกนั้นก็เป็นสาม สาม สาม ลายละสาม โอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด มีอันนี้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นของแร เดี๋ยวผมจะลองผสมเบียร์เด็กชินจังลงในแก้วพรีเมียมของแรนี้ก่อน การที่จะผสมเบียร์ได้มันก็ต้องมีน้ำใช่ไหมครับ น้ำอยู่ไหนวะ น้ำ มาแล้วน้ำเปล่าศูนย์แอลกอฮอล์ ผมแอบเห็นสิ่งที่เขาแถมมา อมยิ้มอะไรของเขาเนี่ย จุ๊บจุ๊บปาก อืม บอกแล้วว่าคลิปนี้คอสเพลย์เป็นเด็กก็ต้องทำอะไรที่เด็กทำคือกินอมยิ้มเขา อืม อืม คือยอมหมด <laughs> การประหยัดไม่ใช่วิธีของอานิส <laughs> กินอมยิ้มทีเดียวหมดเลย อืมกินแอปเปิลด้วย เดี๋ยวมันไปตีกับเบียร์หรือเปล่าเนี่ย ผมจะเทลงไปร้อยมิลนะครับ ตามสูตรที่เขาบอกมา อืม ร้อยมิลก็ได้ประมาณครึ่งขวด เฮ้ย ครึ่ง ครึ่งแก้ว แล้วผมจะเทผงเบียร์เด็กชินจังลงไป ตามสูตรนะ ดูดีว่ามันจะดีตามสูตรเลยไหมเฮ้ยยุบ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  ไหนอะไม่เห็นฟูเลย ไหนอะไม่เห็นฟูเลย เฮ้ยเริ่มเริ่มฟูแล้วเริ่มฟูแล้ว เฮ้ยเริ่มบุ๋งบุ๋งว่ะ เฮ้ยมันเกิดปฏิกิริยาบุ๋งบุ๋งอ่ะให้ส่องใกล้ๆดีกว่า ดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เฮ้ยเริ่มแล้วอ่ะเริ่มแล้วอ่ะเริ่มมีความแบบฟองเบียร์แล้วอ่ะ คือในข้างหลังซองเนี่ยเขาบอกว่าให้ขั้นตอนแรกเนี่ยก็ต้องรอให้ฟองมันฟอดขึ้นมาแบบฟอดเต็มที่ก่อนแล้วค่อยใส่น้ำแข็งลงไปไม่งั้นมันจะเกิดการล้นขึ้นได้นะ ฟองมันละเอียดมากเลยนะ เด้ดูเด้มันยังละลายไม่หมดนะ ต้องรอ เย้ฟองมันเริ่มแบบฟอด ขึ้นมาจะเต็มแล้วนะครับนี่ เหมือนมันสะค่อยๆสะสมฟองเลยครับอ่ะลองใส่น้ำแข็งดูนะสองก้อนปะอ่ะหนึ่งก้อนอุ๊ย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  อ่ะสองก้อนอุ๊ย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 ดูดิเอ้ยเป็นไงล่ะ ผมว่ามันก็ใช้ได้อยู่นะแต่ว่ามันไม่ค่อยเต็มเลยอะเนาะอ่ะเนี่ยกินเบียร์เด็กอันนี้ลองชิมดูครับ เฮ้ยรสโคลาเหมือนกินเยลลี่โคลาเยลลี่เจลลี่แบร์เอ้ยไม่ใช่จอลลี่โคลาอะไรสักอย่างนะที่มันแบบสีออกน้ำน้ำตาลขาวๆอ่ะ อืมเย็นชื่นใจอร่อยจริงๆอันเดียวก็คงไม่พอ จัดไปสักหนึ่งจุดหนึ่งจุดเอาหมดกระป๋องไปเลยนี่ไง นี่ไง มันต้องขนาดนี้ แล้วเราก็ใส่ลงไปทุกผงเลยนะครับเหลืออีกเก้าซอง ใส่ไปเลย แล้วดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับมันนะครับนี่ดูฟองเริ่มฟอดขึ้นมาหน่อยนึงนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายค้างไว้นะ เป็นไงบ้าง ฮะ มัน ฟอดขึ้นมาหนึ่งเซนต้องเอาอะไรมาคนไหมเนี่ย ขึ้นมาเด้ขึ้นมาไอ้ฟองฟองเกาะตะเกียบ ขนาดแก้วมันไม่พอดีมันก็เลยแบบว่าฟองมันก็เลยไม่ค่อยแบบเยอะอ่ะ อีกสักแป๊บนึงอีกสักแป๊บนึง ฮ่าผมว่ามันก็ได้แค่นี้แหละ <laughs> ฟองมันขึ้นมาแค่นี้ อานีตเอ้ยอาเนียอาเนียรู้สึกเศร้าใจจังเลยที่ไม่มีฟองเอ้ยอะไรวะเนี่ย ในในเรื่องมันพูดอะไรนะ
あー、あーにゃ、母いなくて寂しい。
อาเนียอาเนียเศร้าใจจังเลยที่ไม่มีแม่ซาบิชี่หนูคิดถึงเวลาที่แม่อยู่กับเราซาบิชี่มันไม่ขึ้นแล้วจริงๆหรอมันได้แค่นี้ผมจะใส่น้ำแข็งเลยนะโอ้น้ำแข็งก็จะละลายแล้ว เออเอาไปใส่เข้าไป โอ้ชิตใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับดู แบบนี้ก็แบบ ก็ <laughs> มันก็เป็นฟองอยู่มันก็น่ากินอยู่ผมจะขอชิมคำแรกนะครับ อืม รสชาติกลมกล่อม กำลังดีผมว่าใส่น้ำไม่เยอะก็ดีนะรสไม่เค็มเท่าไหร่ดิ เดี๋ยวไปแบบยืนกินตรงนู้นกันดีกว่านะ มันแบบว่า รู้สึกเท่กว่าเวลากระดกเบียร์ อืมนี่คือเบียร์ของผม เบียร์เด็กที่แสนจะ ขนาดผู้ใหญ่ กินเข้าไปยังไงหมดจะกินให้หมดนะจะกินให้หมดจริงๆนะวันนี้ดู ดู อ่าหกใส่เสื้อ อ่า อ่าหกอ่ะ เอ เอส เอ็ม อาร์ ปะเนี่ย ชนแก้ว เออถือจนกล้ามขึ้นแล้วเนี่ย ผมว่าความอืดมันไม่ต่างกับเบียร์เลย คือมันมีลมข้างในด้วยตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะ กินไปยังไม่ถึงครึ่งเลย แรกๆก็ฮึกเหิม ตอนหลังก็ซึมเศร้า ไม่เป็นไร ชนแก้ว อ่า ยังไม่ถึงครึ่งลิตรเลย จะบ้า อ๋อรู้สึกหนาว รู้สึกหนาวอ่ะทุกคนหนาวไหมสงสัยเบียร์มันเย็นไป เบียร์เย็นเกิน ตอนนี้เหลือไม่ถึงลิตรแล้วนะ มีความคืบหน้า อ่า อ่า แปดร้อย ลิตร เอ้ยแปดร้อยมิลลิลิตรอันนี้จะกลายเป็นคนท้องหรือเปล่าเนี่ย เป็นไง พุงจะแตกเจ็ดร้อย อ๋อใครกินไม่เลยนี่แบบอิ่มแล้วอะ ไม่กินแล้วได้ปะเธอเธอเราไม่กินแล้วได้ปะช่วยเรากินเบียร์เด็กหน่อยได้ปะอิ่มเมอร์มา ต่อ ถ้าเป็นเบียร์ของจริงนี่ผมอ้วกไปแล้วนะ กินเร็วจัดเหลืออีกประมาณหกร้อยมิลลิลิตรนะครับอ่าหกร้อยมิลสุดท้าย อืมอ๋อ จะอ้วกแล้วอ่ะอ๋อ อ๋ออันเนี้ยอิ่มมากที่กินเบียร์เด็กทั้งเหยือกรู้สึกปวดขี้ <laughs> ปวดฉี่ ปวดฉี่ อันเนี้ยคิดถึง ตอนที่ได้ฉี่ <laughs> คิดถึงตอนที่เราอยู่กับแม่ด้วยกัน อืมอันเนี้ยอยากได้แม่ เออ ต่อ ไม่ไหวแล้วอะ สามร้อยสุดท้าย จะกินให้หมดนะจะกินให้หมดจริงๆนะวันนี้ อ๋อ กินไม่หมดครับ ผมไม่ใช่อาเนียแล้วผมเป็น อาโนสุเกะ หมูป่าฮ่าฮ่าเลิกทำคลิปดีกว่ากินไม่หมด